ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล <coughs> ฮัลโหลนี่ก็
เจ้า
สาวนี่ไปบ้านไปบอกให้รับกันเด้อ
เจ้า อันตุอีเนาะเจ้า
เออ
เฮ้ยก่ายแต่อีแม่นี่นะโอ้ยกูเหนื่อย ข้าเจ้าเป็นลูกสลาจบมหกมาโรงเรียนบ้านดอนใจ เจ้าบ้านขายให้ขายนาส่งเจ้าเข้ามาเฮียนมหาลัย มาเฮียนอยู่ในตัวเมืองราชภัฏเจียงฮายที่ทันสมัย เจ้าตึงงามเจ้าตึงรถเจ้าตึงเด่นคนมันงามยะอะอย่างกระเด็น ก็เลยถูกพรีเซนต์เพื่อเป็นดาวราชภัฏเจ้า อืมซอบซอบแล เสาติดแม่ห้องน้องปิกนาฮือมาหากลาหยานาอย่าให้ ไปอยู่บนดอยไกลสื่อเจ้าบอกซื่อๆว่ามันบ่ใจ บนดอยขาดการพัฒนามีก้าหมูป่าเห็ดถอบหน่อไม้ เจ้าบ้านก็ด้อยการศึกษาหยอกลูยอกซาที่บพาสเชอไรส์หนังก็จีจินส้มลาบแย่แอบองอาอันนี้มาแต่แต่กินแม่แต่ตัวด้วงที่อยู่ในบ้องไม่ไผ่อ่ะอืมกินเข้าไปได้จะได้โห บ่าวน้อยพอหรือยังขี้เขากินแล้วข่าวแล้วโทรจะว่าเป็นมองกับใจบ่เหมือนบ่าวราชภัฏเคลใส่เล็กดัดแต่หน้าตาใสกำซอฟังบ่เป็นแต่แต่เจ้าฟังเป็นแต่ I beg of I อย่าไปงานเป้าขุนปีนี้จะไปดูพี่ๆร้องเพลงมากมาย ก็มีแต่คนเมืองเรคคอร์ดตูดารณีก็เสมาเมืองเมงรายเมียวเมียงเจ้า ถนนคนเตียวยำแรงเซเว่นบิ๊กซีบ่มีที่บ้านดอนใจ มีก้ากาดนัดวัวควายขายงูไข่ไก่ขายแลนขายบาปลาเอียนสองตัวชาวบาทบ่ฮู้ว่าเขาซื้อได้จะใด ก็เดินเล่นแถวกาดมันดูต้องมาเดินอสูตีกาขายควายกันมาแล้วเจ้าขี้ตายกระเติงราชภัฏเจียงฮายตอนที่เจ้าเฮียนอยู่เป็นดาวราชภัฏกันนะเจ้า อยู่บนดอยสูงๆจีอีข้าเจ้าฮับบดได้อ่ะ ไปดอยใส่เกิบส้นสูงติดลมติดมองข้าเจ้าตึงบ่ไหวสเตลคืบดำนาหาปลาหมู่ดอยหมู่ป่าจ้องน้ำลายไหลอีแม่ปานั่งรถขนพักหัวปอจะหักกลับถึงบ้านเป็นไข้อยู่ราชภัฏเป็นเชียร์ลีดเดอร์เป็นหางเครื่องเป็นแถมแดนเซอร์เพื่อมาหาปลาเนยเนอร์ข้าเจ้าว่ามันบดใจอ่ะมันบดใจตัวตนที่แท้จริงของข้าเจ้าอ่ะ แม่เจ้าเจ้าที่เจียงฮายก็เติงประจายที่มหาลัยอ่ะเจ้าเบื่อชีวิตมันดอยต้องมาเดินติดใต้ไล่หมูไล่ควายจะเบื่อชีวิตจะอีอย่าไปจากที่นี่โตยฝันที่ตั้งไว้อยากเจ้าต้องอยู่ราชภัฏถึงจะถนัดเป็นดาวมหาลัยอ่ะเจ้าเบื่อเจ้าเซ็งเจ้ากายอยู่บ่ได้มันก็ตึงจะกาย เนี่ยจะใดมันบ่ม่วนบ่ใจจะหนีไปเจียงฮายจะยากจะได้ดีหา ชีวิตดาวมหาลัยอ่ะ ว้าย
เฮ้ยบาลาบานายเอ้ยจะไปตายที่ไหนก็ไปเถอะป้าคือไปยะการก็ถึงไปยะเวียกยะการคือไปเงียนก็เงียนบ่หมดจะไปตายที่ไหนก็ไปเถอะไป
คอ อีป้ออะมาว่าข้าเจ้าจีได้จะใดนะข้าเจ้าเสียภาพพจน์ดาวราชภัฏหมดเลยนะมันบดใจอ่ะมันบดใจอีป้ออ่ะอีป้อบัดเซนซิทีฟอ่ะอีป้อบัดเซนซิทีฟอ่อนไหวกับเรื่องจีเลยอ่ะอ้ายหน่อยนะ
มาอิดมาเนยนี่เนอะยะการก็ไปยะมานั่งแต่งหน้าทาปากกันกะนิสัยเลยนี่ฮึ